หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่รู้ใครเรียกฝนมานะครับ ฝนตกนะครับที่ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ที่แคบๆแต่ว่าฝนตกลงมานะครับนี่ เด้อนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทก็เลยพาคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนศาลาใหม่นะครับฉลองศาลาใหม่นะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับฟ้าฝนชลทาตกลงมานะครับที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับไม่รู้ว่าที่อื่นตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับหรือว่าตกเฉพาะที่นี่นะครับนี่ เด้อโยมกำลังช่วยกันนะครับจัดสำรับกับข้าวนะครับ โชคดีมีฝาปิดนะครับ ถ้าไม่มีฝาปิดนี่น้ำจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ <laughs> โอ้ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศนะครับ นี่นะครับโยมมาเตรียมสำรับกับข้าวนะครับ อันนี้พาเสริมนะครับ มีส้มตำนะครับ โชคดีมี ซีนอย่างดีไม่งั้นน้ำจะเยอะเป็นพิเศษนะครับวันนี้ <laughs> ฝนตกนะครับ เด้อ นะครับทางแม่ครัวพระครัวนะครับมาช่วยกันเตรียมภัตตาหารนะครับเช้าๆฝนตกตั้งแต่โน้นนะครับเจ็ดโมงกว่าๆแปดโมงนะครับ จากนั้นมาก็ตกมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับโรงครัว กว้างพอสมควรนะครับติดกับที่พักของอุบาสกอุบาสิกานี้นะครับพอได้ช่วย ป้องกัน ฝนนะครับโยม ก็มาช่วยกันนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเอาไว้แค่นี้เด้อ